สวัสดีจ้าวันนี้อยู่กับเน่เน่ยูน้อยร้อยลอยอีกแล้ว วันนี้เน่เน่มาต่อกับคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max 4 ประตูนะ กับรถที่ลงเทรลเลอร์ที่ 2 ของวันนี้นะคะ วันนี้นะ สีสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ แล้วคันนี้เป็นหน้า All New ปี 2018 แล้วนะ ได้สีสวยหน้าหล่อไม่พอได้ทรงหล่อๆด้วย เพราะว่าคันนี้มาคู่กับแม็กเวลทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ใครอยากได้รถ 4 ประตูทรงเท่ๆทรงหล่อๆนะ ต้องคันนี้เลย เน่ๆให้ดูตั้งแต่ตาไฟทุกคน ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ รมดำมาแล้วเรียบร้อย มีไฟ daylight มาให้อยู่ที่ด้านล่างนะคะ และที่สำคัญคันนี้มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดกันแบบใกล้ๆเลย ที่มีน้ำไม่ใช่อะไรนะทุกคน ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ พายุกำลังมาฝนกำลังลงเด้อทุกคนเด้อ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาเพิ่งลงเทรลเลอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเอามารีวิวให้ดูก่อนล้าง เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้เห็นรายละเอียดรถแบบชัดเจนเลยนะคะ คันนี้มาคู่กับแม็กเวล ส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ยางเดิมเขาเนี่ยเป็นยางปี 19 นะคะ แต่ไม่ต้องไอ้นี่ไปทุกคน เน่ๆไม่ได้ให้ไปทั้งยางแบบนี้นะ เน่ๆให้ยางใหม่นะคะ เปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นฟรีลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ และที่สำคัญสำหรับคันนี้ใครจองออนไลน์กับเน่ๆนะคะ วันนี้เน่ๆติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคันย้ำว่าฟรีอีกเช่นเดียวกันค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ด้านล่างนะคะ คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วด้วยนะ ที่จับนะคะตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ และคันนี้ด้วยความที่เขาเป็นตัว Highlander หรือว่าตัวยกสูงเขาจะมีบันไดมาให้นะคะ บันไดก็ช่วยให้เวลาเราขึ้นรถเนี่ย มันดูไม่เทอะทะนะคะ มันจะดูแบบดู smooth มากขึ้นนะคะ และให้ดูภายในคันนี้ได้เป็นเกียร์กระปุกเด้อ คันนี้ได้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ พวงมาลัยแต่งซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นให้เห็นแบบชัดๆนะคะ ฝั่งนี้อ่ะให้ดูสีรถไปก่อน ให้ดูเลยว่าเข้ามาก็สวยสภาพนางฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะ ด้ามจับตรงนี้เป็นโครเมียมมีกล้องมองท้ายมาให้ด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย และให้ดูนี่แม็กไลเนอร์สวยๆนะคะร่องรอยการบรรทุกหนักเนี่ยบอกเลยว่าแทบไม่มีนะคะ และให้ดูที่ด้านหลัง ตรงนี้นะคะ รอยอาร์คยังอยู่น็อตยังอยู่ที่เดิมนะคะ สวยๆเลยไม่มีการชนไม่มีการทำสีมันแน่นอน 100% นะจ๊ะไว้วางใจสบายใจได้เลยอ่ะมาดูตอนที่2นะคะ ด้านหลังที่เป็นตอนของผู้โดยสารนะคะ นั่งกันได้สบายๆกว้างขวางคุณยืดขาได้เลย มีที่วางแขนให้นะคะ เป็นเบาะผ้านะจ๊ะคันนี้นะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะ แต่ว่าคันนี้เปลี่ยนพวงมาลัยให้แล้วนะ เอาแบบซิ่งๆไปเลย มีตัววัด boost มาให้ด้วยนะคะ คอนโซลหน้าสวยๆใครชอบนะคะ ต้องรีบจัดคันนี้กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะ เดี๋ยวเน่ๆจะพาไปดูที่ห้องเครื่องค่ะ ว่าคันนี้ห้องเครื่องสวยหรือเปล่าเนาะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ เปิดห้องเครื่องค่ะ โชว์ค่ะ พามนี่ ฮึบ ห้องเครื่องจัดเต็มมากนะคะ ห้องเครื่องจัดเต็มมาก ให้ดูที่ฝากระโปรงก่อนเลย ฝากระโปรงเดิมๆนะจ๊ะ อันเดิม สติกเกอร์ยังอยู่นะคะ รอยอาร์คยังอยู่ตัวผ้ากันความร้อนเนี่ยยังสวยๆอยู่เลย ตรงนี้เนี่ยฝาครอบเครื่องมีนะคะ แต่อันนี้เปิดให้ดูเฉยๆ เปิดให้ดูเฉยๆนะ ให้เห็นรายละเอียดของห้องเครื่องนะคะ ว่าคันนี้สวยจริงๆ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะ อันนี้ที่ถอดฝาครอบเครื่องเพื่อให้ลูกค้านะคะ ได้เห็นรายละเอียดเครื่องแบบชัดเจนนะคะ รอยมาร์กจาก โรงงานเนี่ยยังอยู่นะยังอยู่นะคะ จะบอกว่าไม่เปลี่ยนก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันมีรอยขันน็อตอยู่นะ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาใครชอบเครื่องซิ่งๆนะ ต้องคันนี้ค่ะ ต้องคันนี้เลย รีบทักรีบโทรเข้ามาหาเน่ๆเลยนะคะ ขออนุญาตปิดสักครู่จ้า ขออนุญาตปิดสักครู่นะคะ นี่เลย ใครอยากได้คันนี้นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามา รีบทักรีบโทรเข้ามา บอกเลยว่าสายหล่อๆแต่งซิ่งๆนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องนะคะ ทั้งล้อนะ ถ้าอยากได้คันนี้รีบจัดรีบโทรเข้ามาหาเน่ๆนะคะ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้ว หรืออยากโทรหาเน่ๆโดยตรงโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 092-651-5436 นะคะ วันนี้นะเน่ๆขอตัวลาไปก่อน อยากดูรถสวยๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้เน่ๆนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลย เดี๋ยวน้องเนจัดให้นะคะ เดี๋ยวน้องเนเอามารีวิวให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้อย่าลืมนึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ